จะมาบอกคือเมื่อกี้ที่เน็ตผมบินเนี่ยออ่าผมไปนั่งกินข้าวมาอแล้วใช่ไหมแล้วแล้วทีนี้ผมมาเปิดสตตียไว้อ่าแล้วทีนี้ผมได้ยินเสียงอะไรสักอย่างเนึ่งอะเฮ้ยเฮ้ยอย่างเนี้ยโทรศัพท์เหรอคนลุก คือเป็นเสียงโทรศัพท์อะไรนะพี่ไม่ใช่พี่เสียงต่อเน็ตหรือเปล่าที่มันพี่แหล่ย่เสียงเครื่องสำรองไฟผมดับเครื่องสำรองไฟดับ๋อไฟโต๊ะเหรอใช่ไม่ผมก็เลยงงว่าเอ๊ะทาไมมันแล้วไฟข้างล่างมันไม่ดับผมก็เลยขึ้นไปข้างบนเป็นไงมันเป็นเครื่องสำรองไฟของเน็ตใช่ไหมพี่ผมก็เลยงงว่ามันก็ไม่ได้แบบว่ามีอะไรผิดแปลกไป ผมก็เลยส่องไปดูเจอศพนาปูนีปรากฏว่าอ้าวอ้าวปรากฏว่าเจอเจอผีเจอศพเจอเจอมดมดมดเห็นไหมกินก็ลองไปอีกแล้วเหรอมดกินก็ลองไปผมพี่ไอ้บังเลยบังนั่นเนี่ยมันบังอีก อยู่ทุกที่แม่งสร้างความเสียหายได้เยอะจริงๆถามจริงกอนัางแล้วหรอทังเลยเดี๋ยวผมก็จะเอาไปต้องอยู่เนี่ยล่าสุดไม่เลยมดยังไม่เจอศพแล้วก็ชื่อแดงอ่ะใช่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 มูโนเมลมูโนเมแมูโนเม อ่ะเวลาเวลาเราเป็นกนกแนวแนวแนวตะกี้น่าจะปาดลนึ่งคน่งอย่าเพิ่งกดรอก้าก่อนรอกล้าก่อนแล้วใช่ไหมผมเดี๋ยวผมอธิบายกหักไม่หักกิน ให้ใครงง่ห้มนี้มุมนีุ้นีุ้นี้ผมไม่ยากนะครับนี้เราจะคุยกันได้อยู่ี่่ที่โตรงนี้ตรงนี้คกาตรงนี้ตรงนี้พี่ตรงนี้ให้ฉันนึกใจกูหาไม่เจอกายแล้วนึงโอเคกายได้ครับ